สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหนึ่งภานุวัฒน์นะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับผมวันนี้วันเกิดของน้องโรเซ่นะครับหรือน้องแชงของเรานั่นเองนะครับในแฟนเพจของ BLACKPINK เองก็มีการ Happy Birthday นะครับผมเองก็ได้มีการจัด Happy Birthday ให้กับน้องเหมือนกันนะครับรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเพราะว่าอันนี้ก็เป็นปีแรกที่ผมได้ทำการ Happy Birthday น้องแบบจริงๆจังๆนะครับปกติแล้วป้าย Happy Birthday เนี่ยนะครับของศิลปินต่างๆเนี่ยก็จะมีกลุ่มบ้านด้อมใหญ่ๆของแฟนคลับเขาก็จะไปเฝ้าป้ายที่ MRT BTS ใช่ไหมแต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับหลายๆคนน่าจะทราบนะครับแล้วก็เขาก็ได้มีการไปเหมารถสามล้อรถตุ๊กๆอะไรอย่างเงี้ยแถวสยามแถวทุกที่ที่อยู่ในรอบของกรุงเทพนะครับแต่ทีนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะอยู่แค่ตรงนั้นไม่ได้นะครับเราก็อยากจะเผยแพร่อารยธรรมบิงของเรา <laughs> ผมก็เลยได้เปลี่ยนตลาดสดนะครับจุดเริ่มต้นเล็กๆง่ายๆเริ่มจากตลาดสดเทศบาลวังเพิ่มอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นร้านขายของของพ่อผมนั่นเองนะครับผมไม่แน่ใจว่าใครที่อยู่แถบอำเภอสีชมพูหรือว่าใครที่อยู่ขอนแก่นแล้วบังเอิญผ่านไปแถวนั้นแล้วบังเอิญเห็นบ้างนะถ้าเกิดใครเจอนะครับถ่ายรูปแล้วก็แท็กมาให้ผมดูด้วยนะครับผมก็จะติดป้ายเนี้ย Happy Birthday น้องเนี่ยติดไปอาทิตย์หนึ่งเลยนะครับฝากทักทายพ่อผมด้วยขอส่วนลดพ่อผมก็ได้ถ้าจะซื้อของนะครับซื้อหน่อยนี่ผมจะให้ดูดิ วันเกิดน้องโรเซ่คือเราก็ตั้งใจทำป้ายเดี๋ยวจะให้ดูป้ายก่อนนะ1 2 3ทาดา <laughs> คือต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เทพ Photoshop มากนะครับและนี่ก็เป็นการลงทุนตั้งใจผมทำอยู่2เกือบ3ชั่วโมงนะทุกคนกว่าจะออกแบบได้นะว่าจะปรับแต่งยังไงแล้วกว่าจะหารูปแต่ว่าผมชอบรูปนี้มากที่สุดผมก็เลยเลือกทำรูปนี้โรเซ่1997นะ BLACKPINK แล้วก็0211ถ้าเกิดใครสังเกตดีๆนะครับจะมีนี่1ภานุวัฒน์อยู่ตรงนี้นะใส่ไปหน่อยๆให้คนรู้ว่าเฮ้ยนี่ป้ายจาก1ภานุวัฒน์เว้ยไม่รู้ว่าตัวป้ายจริงเนี่ยจะเห็นมากน้อยแค่ไหนแล้วก็นี่ครับอ่านก็ออกไหมฮะอ่านออกไหมฮะอายุวันโนสุขังพลัง <laughs> เป็นป้ายเดียวบนโลกนะครับถามจริงมีใครทำป้าย Happy Birthday ศิลปินเป็นแบบนี้ไหมไม่มีมีหนึ่งภานุวัฒน์นะครับและดูสถานที่ดูผมจะให้ดูอันนี้คือผมยังไม่ได้ดูนะจากคลิปที่คุณแม่ของผมเขาไปถ่ายมาผมกะแบบว่ามานั่งดูพร้อมกับทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีการถ่ายรูปนะนี่ถ่ายรูปให้ดูนี่เป็นไงติดอยู่ข้างบนร้านของพ่อผมร้านของพ่อผมเป็นร้านขายไก่นะครับขายอาหารสดแล้วก็มีพวกของชำเต็มร้านเลยนะครับอยู่ในตลาดสดเทศบาลสีชมพูนี่ติดข้างบนอย่างใหญ่นะก็คือเป็นร้านเดียวอยู่ของตลาดแกเราเปลี่ยนตลาดให้เป็น BLACKPINK เดี๋ยวรอวันเกิดน้องลิซ่าเดี๋ยวจะจัดใหญ่กว่านี้อีก นี่ชู2นิ้วมาด้วย โคตรใหญ่คุณจะมาให้มันอยู่แค่รถตุ๊กๆอย่างเดียวไม่ได้ของแบบนี้มันขึ้นได้หลายที่ใครที่เป็นคนขอนแก่นหรือคนสีชมพูหรือคนชุมแพหรือใครที่อยู่ละแวกแถวนั้นนะครับฝากรบกวนถ่ายรูปแล้วแท็กมาให้ผมทีนะผมอยากจะรวบรวมเก็บไว้นะเป็นความทรงจำแล้วผมจะติดป้ายนี้อาทิตย์หนึ่งนะก็ไปถ่ายรูปกันได้นะครับพ่อผมดีใจมากบอกเลยนี่ดูเปลี่ยนเสื้อด้วยเอาเดเปลี่ยนเสื้อด้วยแล้วก็ติด โคตรน่ารักอ่ะเอ้ยชู2 นิ้วเกือบ3แล้วเดี๋ยวพ่อเอ้ย <laughs> ไงโอ้นี่ร้านผมนะร้านผมแหล่งฟูมฟักของผมเลยนะครับเด็กตลาดสดอ่ะลองดูไกลๆดินี่ไกลๆก็มองเห็นป้ายอย่างใหญ่ไกลๆอีกโอ้โห อะละแวกรอบข้างงงหมดเลยครับผู้หญิงคนนี้คือใครทำไมน่ารักจังเลยอ่ะมาดูวิดีโอกันหน่อย
ตอนนี้ช่างกำลัง ล็อก แผ่นป้ายใส่กับ หลังตู้ฝา
หลังตู้ฝาป้ายโคตรใหญ่คือผมทำใหญ่มากทุกคนยาว2 เมตรกว้าง75 เซนก็ใหญ่อยู่นะ
<laughs>
ดี
สั่ง เบิ่งเอาสั่ง
เบิ้งเอาซัง
ตุกกระตุกลง
ร้านของพ่อผมนะใครเดินเข้ามาตลาดสดเนี่ยจะเห็นเป็นร้านแรกเพราะมันอยู่ทางเข้าพอดีนะนึกภาพง่ายเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนคุณเดินเข้าบ้านแล้วเข้าตรงกลางมองตรงมาปุ๊บเห็นร้านพ่อผมเลยคือจะสะดุดตาแน่นอนโรเซ่ เดี๋ยวรอวันเกิดลิซ่านะจัดใหญ่กว่านี้อีก ไม่จำเป็นต้องอยู่แค่ตุ๊กๆ3 ล้อ
ยิงใส่ท่อ PVC เลย
นี่โอ้ยจัดจริงจังจัดจริงจังที่แรกของประเทศไทยเอาดิ <laughs> ผมรู้สึกภูมิใจมากแล้วนี่คือด็อกสวยมากอะ แล้วร้านเขาก็ปริ้นดีด้วยนะ ติดจริงจังติดจริงจังนี่ยิงยิงยิง เอ้ยเอาเด้วิวัฒน์การค้านะครับผมแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับชื่อวิวัฒน์การค้าเพราะเป็นชื่อป้าย Happy Birthday น้องโรเซ่อยู่นะครับพักชังยงเป็นการเปลี่ยนตลาดสดให้เป็นศาสนาบริง <laughs> ถ้าผมกลับขอนแก่นผมก็คงจะไปยืนอยู่หน้าร้านอยู่เป็นวันนะผมแบบชอบมาก เอ้ยมียิงจมูกน้องด้วยเหรอ ไม่ มันมองเห็นหรือเปล่าอ่ะ อย่าทำหน้าน้องเป็นรอยไว้ แล้วเดี๋ยวผมมีตังค์ผมจะเปลี่ยนป้ายให้มันดีกว่านี้นะเป็นป้ายแบบป้ายเลื่อนเลยดีไหม ดูดีดูดีหรือใครจะร่วมสมทบทุนเนี่ยได้นะครับผมหรือแบบบ้านบิงบ้านไหนก็ได้บ้านหลังใหญ่ๆนะ <laughs> อยากจะสนับสนุนป้ายร้านค้า 1,000 วัดเอาไว้ขึ้นป้ายบิงโดยเฉพาะเนี่ยบอกได้นะครับเดี๋ยวให้พ่อเปลี่ยนให้ <laughs> ป้ายโคตรใหญ่อะใหญ่มากป้ายใหญ่กว่าตู้เย็นอีก <laughs> เอ้ยเรียบร้อยเป็นไง <laughs> ก็ Happy Birthday นะครับน้องโรเซ่นะครับน้องพัคชยองนะครับ I wish you happy away <laughs> กูพูดมั่วพูดซั่วไปหมดแกมมงแกมมาอะไรไม่ถูกเลยก็หวังว่าวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้เจอกันนะครับแล้วก็น้องลิซ่าด้วยนะครับผมดีใจมากๆแล้วก็อยากจะ support น้องๆไปตลอดนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูตอนนี้นะครับถ้าใครชอบอะไรแบบนี้อีกนะครับกดไลค์กันมาเยอะๆนะครับถ้าถึงแบบ 5,000 ไลค์เนี่ยนะครับผมจะเปลี่ยนทั้งร้านของผมแล้วก็เปลี่ยนตลาดให้มันใหญ่กว่านี้อีกวันเกิดน้องลิซ่านะคิวถัดไปนะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหญ่กว่านี้อีก กด Subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไป Happy Birthday น้องๆกันเยอะๆนะแล้วก็ใครที่เป็นคนขอนแก่นหรือใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นศรีบุญเรืองหนองบัวลำพูอุดรเลยแวะไปทักทายพ่อผมหน่อยก็ได้แล้วก็ถ่ายรูปมาฝากผมหน่อยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ